เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีกับเกม Rainbow Six Siege นะครับ คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้เล่นเก่งโชว์เทพอะไรนะครับ แต่ว่าแค่อัดมาเล่นกันเฉยๆ จะได้มีคลิปลงบ่อยๆนะครับ อ่า ตัวใหม่นี้มาก็เป็นอารุนี่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีเงินนะครับ มีแค่หกพัน หกพันเจ็ดร้อยสิบสองเอง ผมเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อฟอสอยู่ เนี่ย ซื้อฟอสตัวเนี้ย มันหมื่นนึงอ่ะ สี่พัน ผมต้องทำให้ได้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลย ตอนนี้นะครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนการแบนนะครับ แบนตัวละคร เอ้ย แบน map ก่อน แบน map map ไหนเหรอ map นี้ก็ได้ ตามเพื่อน ฝั่งมันน่าจะโหวตแบบเนี้ย ถ้าผมเดาจะไม่รู้เหมือนกันครับ อ้าว โหวตเหมือนกันเลยแฮะ แบบนี้หรือแบบนี้ แบบนี้โอเคครับ ก็ดี อ่า แบนตัวละคร ตัวละคร แบนตัวอะไรดี มันแบนแจ็คเกิลนะครับ เหมือนที่ผมคิดเลยนะครับ ฝั่งเราแบน แบนตัวอะไรดี เออ แบนตัวนี้ดีกว่า ขี้โกง เบื่อ ไม่ชอบเลยตัวเนี้ย เจอบ่อยมากครับ แล้วผมตายเพราะไอ้ตัวเนี้ย ตามเมื่อกี้ผมก็ตายเพราะตัวเนี้ยครับ อ่า ก็ได้ เออ แบนตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย แบน Clash ดีกว่านะ เออ ลืมไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้มันก็โกงเหมือนกัน อย่าคับขันเลย ผมมีแค่ตัวเดียว สองตัวสิ ฝั่ง Attack กับฝั่ง Defense ซื้อมา สวย Clash นี่แหละ Clash โกงครับ ส่วนผมเลือกเหรอ เลือกเป็นอะไรดี ผมก็เล่นฟิลส์ มีแต่ฟิลส์อะครับ ไม่มีตัวอื่นแล้วนอกจากจ่าเฉย
ซอมบี้
Need to use your drone to locate a bomb.
เออ เมื่อกี้เพื่อนพูดอะไรไปอะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่เกมนะครับ เอ๊ะ ทางเข้า โอเค ทางเข้าอยู่ตรง ติด ติด ติดอะไรเนี่ย อ่า หาบอมก่อนครับ หาบอม บอมอยู่ไหน บอมอยู่ไหน รู้สึกเมาส์ไวยังไงไม่รู้เลย มันอยู่ไหน บอมอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย เพื่อนหน่อยเล่น โอ้
Be advised your drone has located a bomb.
โอเคสวย อยู่ชั้นไหน อยู่ชั้นสอง โอเค
Ten seconds to insertion.
โดดข้ามอะ โอ้โห
Five seconds to insertion.
ไม่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ที่มุมไม่ค่อยดีเลยอะ
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have located a bomb.
โอ้โห โอ้โห ครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม รู้ตำแหน่งมันหมดเลยครับตอนนี้ เกลียนเกินไป เข้ามาก่อนดีกว่า มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวประธานได้ทาง จะขึ้นจาก ขึ้นจากชั้นบนครับผมก็จะฟิวลงไป อ่าฟิวได้ ด้านบนน่าจะฟิวไม่ได้เลยต้องลงไปด้านล่างก่อนนะผมว่า เจ้า โอ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนกลัวกลัวตาย รู้จักด้านข้างแล้วกัน มันฟิวตรงนั้นไม่ได้ ใครบ่นนะครับ ใครบ่นนะครับถามจริง อืมโอ้ยไม่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเจ็บ ใครอยู่เป้าใครอยู่เป้า
Plant, plant. Capital plant, capital plant.
One op four remaining.
แพลนแพลนเพื่อนวางระเบิดเลย โอ้
Op four neutralized.
เกือบยิงเพื่อนแล้ว เพื่อนนะเพื่อนนะ
Mission success.
เสียวจริงๆ เกือบยิงเพื่อนแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผมไม่ได้ฆ่าเลย อ่าฆ่าศูนย์ ฟิวเหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วก็ลงเพื่อนลงไหนกันอ่ะ โอเคเพื่อนลงตรงนี้กันก็ลงด้วย
Need to use your drone to locate a bomb.
เข้าสู่ ตอนนี้นะครับลาวชูมาแล้วมันอยู่ชั้นไหนเราจะมาดูกันนะครับชั้นสองไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูให้ครบถ้วน พูดอะไรไม่ชัดหรือว่าเบลอเออ ใช่ครับผม เบลอเดี๋ยวเดี๋ยว
Your drone has found a bomb.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน my friend oh my god เนี่ย holy อ้าไม่นะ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  เกือบตายแอบก่อนแอบก่อน โอ้โห เมื่อกี้อย่างเยอะท่านผู้ชม
Ten seconds before insertion.
เกินไป
Five seconds.
เกินไปครับ
You've located a bomb.
ตายหมดเลย
Make your way to its location and defuse it.
อะไรเนี่ย ไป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  อ่าอะไรเนี่ยเปิดมาเพื่อนตายเลยอ่ะ ผู้ชมดูสิครับเปิดมาเพื่อนตายเลยอ่ะ เพื่อนตายตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้จะให้ ข้ามไปดิโอ้โหข้ามมันก็ เออ อันนี้ของใคร ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายคู่ครับ ล้ม
The defuser is no longer in your possession.
ผมล้ม
The defuser is now
เฮ้ย ช็อตอะไรเนี่ยตายคู่ได้ด้วย ไม่เคยนะครับนี่ครั้งแรก
You have dropped the defuser.
ตัวนี้นะครับ โอ้ โหเหลือผมคน
Friendly, last operator standing.
เดียว ผมกลัวมากครับ ผมกลัวมากครั บ
We have been eliminated.
โอ้ เกิน ดูดิมันมีสองตัวเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เล่นชิวๆครับอย่าว่าเลย เฮ้ยผมอยากลองเล่นโล่ครับ เล่นโล่จะเป็นยังไงอะครับ ไม่เคยเล่นครับ เล่นโล่ดูสิ เป็นยังไง ไม่ใช่ดิ เพื่อนเอาระเบิดไป ผม คือแบบนี้มันฟิวจากด้านบนไม่ได้ไงผม ถ้าเป็นผมผมจะชอบฟิวจากด้านบนมากกว่า อืม แล้วก็ฆ่าได้แค่หนึ่งอยู่ดี จากตอนนั้นอะโอ้โห เกินไป
We need to locate a bomb.
ผมยังไม่ ได้ฟิวเลยนะเนี่ย มั้ง ไม่รู้อะ มีเปล่ามีเปล่า
Your drone has found a bomb.
เมื่อกี้ผมตายจากตรงเนี้ย
Drone has located a bomb.
ชั้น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 หนึ่งชั้นหนึ่งเฮ้ยสวยดิ สวยสิครับ จะลงไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวหาทางลงไม่เจอ มีชั้นสองด้วย มีชั้นสองด้วย ต้องระวังแล้วครับ มีชั้นสองด้วย สองก็มี
Ten seconds before insertion.
ไม่นะ โอ้โห
Five seconds.
ชั้นสองมีแฮะ ต้องระวังแล้ว
Proceed to bomb's location and defuse it.
เออจริงนะผมเล่นโล่แฮะ งานงอกแล้วไง งานยากเลยครับ ใช้วางได้ปะ อะไม่ใช่ดิ ผมจะ วางตรงนี้ไม่ได้ จากด้านบนวางได้ ตรงนี้ไม่มี
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โห มันศพตายก็เรียบเลย
The defuser has been secured.
มีไหมเอ่ยมีไหมมันเจ็บ มี มีตัวเจ็บ มีตัวเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนผมหมดครับท่านผู้ชม ไม่นะ ไม่นะ <laughs> ผมเล่นแรงของผมเนี่ย อ้าว ทำไมมันยิงผมได้อะ ผมถือโล่หรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็ถือนะ นั่นน่ะ อ๋อ มันยิงหัว จบเลย
Fifteen seconds.
เพื่อนวางบอลแล้วนะครับตอนนี้ แพ้แล้วแพ้แล้ว
Ten seconds left.
จะทันไหมจะทันไหมจะทันไหม
Five seconds.
อื
Defuser is active, protected at all costs.
ม
Destroyed. Mission failed.
เออไม่นะโอ้โหดูเพื่อนนอนเด้มันมันยังมีอีกครับดาวสี่เพื่อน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 จะไปไหนอะอ่ะชั้นสองได้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเอาอารุณีอ่ะเพื่อนเอาอารุณีมาครับเกินไปอารุณีอย่างโกงอ่ะครับผมไม่ได้ฟอยก็ดีใจแล้ว
Secure the bombs.
ตอนนี้ครับผมว่าเดี๋ยวผมต้องวางเลนฟอร์สด้วย
Door secured!
ตรงนี้มีโอกาสขึ้นมาสูงแล้วติดระเบิด ได้ความฝันต้องวางระเบิดให้ถูกจุด
Device primed. Keep an eye on door.
Repelling hostiles are in for a surprise.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Ten seconds left.
เอ๊ะ ใครมันใช้
Five seconds left. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
ติดแรงฟอนหน่อยละกัน
Position device. Place device.
ติดตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ จะติดเลนฟอสยาวๆเลย ตรงนี้ติดไม่ได้แล้วเหรอ
Reloading!
Op four has located a bomb. You know what to do.
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ มันปาระเบิดมาไม่ได้ ผมยิงมันไม่ตายได้ไงอ่ะ เลือดมันเหลือน้อยมากครับ มันเจ็บหนักแล้ว มันเจ็บหนักแล้วครับ เอ๊ะ
Op four has placed a defuser near a bomb.
นี่ครับ นี่ครับ
Destroy it.
เพื่อนสวย
One friendly operator remaining.
เพื่อนคือความหวังหนึ่งต่อสามครับ เพื่อนจะทำให้เราชนะได้ไหมเพื่อนไม่นะเฮ้ยเพื่อนเอา
Defuser located.
เพื่อนเอาแล้วอ่ะครับ
Disable it.
เพื่อนเอาแล้วอ่ะครับ
Op four has possession of a defused bomb.
เอาแล้ว อ่ะครับท่านผู้ชม
Mission failed.
มันระเบิดแบบ โอ้โห เราครั้งที่ห้าครับรับห้า match point ครับ match point แล้ว โอเคตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมลองเปลี่ยนปืนดู ปกติผมใช้ปืนนี้ ปืน ปืนนี้เล่นบ่อย เล่นตลอดเลยปืนเนี้ยผมจะลองใช้ปืนนี้เล่นดู ดูว่าไหนมันดีกว่ากัน
Protect the bombs.
โอเคครับ ผมดูว่าผมคิดผิดไงไม่รู้เลย นี่มันปืนจดกันชัดๆครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับปืน shotgun ก็ฆ่าได้
Ambush set. Stay clear.
อย่าดูถูกปืน shotgun ต้องฆ่าอะไรตีใครมันขับโดรนมาเดินเสียง
Wall reinforced!
วางสิครับ วาง สิ
Ten seconds left.
เออ
Op four located a bomb. Protect it.
Door secured!
Five seconds and counting.
ไหนไหนไหนบอมอยู่ไหนอะบอมอยู่นี่ โอเค
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
เดี๋ยวต้องติดติดตรงนี้สูงเกินไป โอ้ยมันวางไม่ได้ครับ เนี่ยจะวางเลนฟอสวางไม่ได้ โหเพื่อนเราจะเข้าไป
Mounted. Let them come.
ที่แถบรอครับ ใครยิงอะไรมาแถวนี้
Loading back!
Op four located a bomb. Protect it.
ฮ่าฮ่าสม สมใจ
The bomb defuser has been successfully deployed.
อ้าวเอาไง เพื่อนเพื่อนไปเลย
Op four, last stop standing.
เออ ปืนยังดีด แล้วผมพ่ายได้ไงเนี่ยเนี่ยต้องแพ้นเหรอ มันมัน
Defuser located.
Push, man, push,
Protect
Barricade up!
push. What are you guys doing?
the bomb. Disable the defuser.
แว่
Dude, Kapkan, what the fuck are you, dude?
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน แวแวไอ้คานเพื่อน มันอยู่ไหน อ๋อ อยู่อยู่นี่ โอ้ยนอ
Failed. A bomb was defused.
มัน คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ มันวางบอมยางเมื่อกี้เครียดเลยครับ ผมเล่นอะไรเนี่ย เกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าดราม่ากันเลยนะครับ ผมเล่นไม่เก่งจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย